บริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีจำกัดจัดการประชุมหัวหน้าฝ่ายเตรียมความพร้อมในการจับสลากใบทายผลฟุตบอลโลก 2014 ของสมาชิก CTV และ NTV ที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ ที่ห้องประชุมบริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีจำกัด นางวลาสืบซ้อน ผู้อำนวยการบริหารบริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีจำกัด ได้เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมในการจับสลากใบทายผลฟุตบอลโลก 2014 ของสมาชิก CTV และ NTV ที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ คือวันพฤหัสบดีที่ 14 สิงหาคม 2557 โดยมีหัวหน้าฝ่ายต่างๆเข้าร่วมประชุมเตรียมงานกันอย่างพร้อมเพรียง สำหรับการประชุมในวันนี้ก็เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในเรื่องต่างๆ ทั้งความพร้อมของเรื่องสถานที่ อุปกรณ์ที่ใช้ประกอบงาน ของรางวัลที่จะใช้ในการมอบให้กับสมาชิก ผู้โชคดี รวมถึงการจัดการแสดงและความพร้อม ของการส่งสัญญาณการถ่ายทอดสด การจับรางวัลให้กับสมาชิกทางบ้านได้รับทราบโดยในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 14 สิงหาคม ทางบริษัท CTV และ NTV จะทำการจับสลากใบทายผลฟุตบอลโลก 2014 ของสมาชิก CTV และ NTV เพื่อมอบโชคให้กับลูกค้า ซึ่งมีมูลค่าของรางวัลรวมกว่า 400,000 บาท โดยทางบริษัทได้เชิญนายธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี มาเป็นประธานในการจับรางวัลมอบโชคให้กับสมาชิก นอกจากนี้ทางบริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีจำกัดเองก็จะได้มีการแพร่ภาพสดการจับรางวัลทางรายการที่ 12 ของ CTV จากห้องจุลมณี 1 โรงแรมเคพีแกรนด์จันทบุรี ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาเพื่อให้สมาชิกทางบ้านได้ร่วมเป็นสักขีพยาน นอกเหนือจากผู้เข้าร่วมภายในงานอีกด้วย ทั้งนี้นางวลาสืบสอนผู้อำนวยการบริหารบริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีจำกัดได้กล่าวถึงความพร้อมของการจัดงานในวันพรุ่งนี้ว่าทุกส่วนงานได้เตรียมพร้อมไว้ทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นบัตรชิงโชคและของรางวัลที่เตรียมไว้สำหรับวันพรุ่งนี้เหลือเพียงแค่รอเวลาการจับรางวัลของผู้โชคดีเท่านั้น พร้อมเชิญชวนสมาชิกร่วมเป็นสักขีพยานและร่วมลุ้นโชคกับทาง CTV ในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ
ทีมงานเราก็พร้อมแล้วนะคะสำหรับกับจับรางวัล เพื่อหาผู้โชคดีว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้ครองรางวัลเรารวมมูลค่าแล้ว 400,000 บาทค่ะเราพร้อมแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดสด การเตรียม เวทีการจัดเตรียมของรางวัลตอนนี้ค่ะทุกอย่างเราสมบูรณ์พร้อมก็เราจะถ่ายทอดสดนะคะพรุ่งนี้เวลาบ่าย 2 โมงที่โรงแรม KP Grand ห้องจุลมณี 1ก็ถือโอกาสนี้เลยนะคะขอเรียนเชิญสมาชิกที่อยู่ทางบ้านถ้าไม่สะดวกก็รับชมอยู่ทางบ้านถ้าสะดวกก็ขอเรียนเชิญที่ห้องถ่ายทอดสดของเราคือห้องจุลมณี 1 โรงแรม KP Grand จังหวัดจันทบุรีตั้งแต่บ่าย 2 โมงเป็นต้นไปเพื่อมาชมและก็ร่วมเป็นสักขีพยานแล้วก็มาเป็นเกียรติให้กับ CTV เราด้วยค่ะ